สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เราก็จะมาพยากรณ์กันล่วงหน้าให้ทราบแบบนี้กันทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ เมื่อท่านผู้ฟังได้ยินได้ฟังแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ และก็อยากจะขอกำลังใจนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยกดถูกใจยังไม่เคยกดติดตาม ก็กดไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสมายและทีมงานค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะ ในเรือนการงานของคุณนะคะ ดาวพระศุกร์ได้โคจรมาอยู่ ได้โคจรมาเข้าเรือนกัมมะเรือนการงานและได้ตำแหน่งเป็นมหาอุจนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะส่งผลส่งโอกาสให้ชาวลัคนาราศีมิถุนได้รับข่าวดีทางด้านการงาน เพราะดาวพระศุกร์เองก็ถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินความรักความสุขเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงหนึ่ง เมื่อโคจรมายังเรือนกัมมะแบบนี้นะคะ คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้น คุณจะมีคนให้ความเคารพนับหน้าถือตา คุณจะมีคนอยากร่วมงานกับคุณ คุณจะมีเสน่ห์ทางด้านการงานมากขึ้น คำว่ามีเสน่ห์ทางด้านการงานคือใครๆก็อยากร่วมงานกับคุณ คุณเดินทางไปไหนมาไหนเขาก็นึกถึงคุณ เขาก็รักใคร่เอ็นดูคุณ เขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือคุณ เขายินดีที่จะชี้แนะแนวทางให้คุณ สมมุติตัวอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะ เหมือนคุณเดินทางไปอบรมสัมมนาที่ต่างจังหวัดเป็นเวลาสามวัน สองวัน สามวันประมาณนี้ค่ะ พอไปเจอกับ connection ใหม่ๆ เจอกับเพื่อนร่วมงานหน้าใหม่ๆคุณสร้างความประทับใจให้เขา จนเขารู้สึกว่าโอ๊ย สองสามวันนี่มันสั้นจังเลย อยากให้อยู่ต่อ อยากจะ เออ อยากจะเจอกันอีก ขอเบอร์หน่อยนัดเจอกัน ได้เผื่อคุยงานกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่จำเป็นว่า เอ่อจะต้องมีการอยากร่วมงานนะแต่เขาประทับใจในตัวคุณคุณมีเสน่ห์ทางการพูดการจาคุณมีเสน่ห์ในการวางตัวอย่างเงี้ยค่ะคือช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีออร่าว่าอย่างนั้นเถอะนะมีออร่าทั้งด้านกิริยาท่าทางมีออร่าทางด้านคำพูดคำจาการทำงานของคุณมันส่งเสน่ห์ส่งออร่ามาทำให้คนหลายคนรักใคร่เมตตาเอ็นดูทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ เมตตาเอ็นดูยินดีที่จะช่วยเหลือคุณประมาณนี้นะคะและอย่างที่บอกไป ดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเอ่อการเงินเกี่ยวข้องกับเงินทองความรักความสุขเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานคุณจะหยิบจับงานใดก็มีเกณฑ์สำเร็จงานใดที่เกี่ยวข้องกับการตลาดเกี่ยวข้องกับอาหารการกินเกี่ยวข้องกับของสวยของงามเครื่องอุปโภคบริโภคเกี่ยวข้องกับงานบริการหรือการท่องเที่ยวนะคะเครื่องดื่มต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีมุมที่ดีมากนะคะจะเกิดความคล่องตัวนะคะจะมีแนวทางใหม่ๆเข้ามาคุณอาจจะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาในการทำธุรกิจหรือคนที่ทำงานประจำเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่คนรอบข้างจุนเจือเกื้อกูลนะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ดีมีคนกล่าวชื่นชมคุณแบบนี้ก็ได้นะคะในช่วงนี้ลูกน้องบริวารก็เกื้อกูลคุณดีด้วยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากบุตรบริวารหรือสัตว์เลี้ยงมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์ได้หยิบจับโครงจะหยิบจับโครงการใหม่ๆนะคะได้บุกเบิกสิ่งใหม่ได้เริ่มสิ่งใหม่นะคะงานใดที่เกี่ยวข้องกับผู้คนหมู่มากงานใดที่ต้องทำเป็นทีมเป็นกลุ่มงานใดที่ต้องอาศัยหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner หรือทำร่วมกันกับคนรักคู่รักก็ตามแต่ค่ะจะมีมุมที่ดีจะมีมุมที่สำเร็จนั่นเองและไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ต้องการจะโยกย้ายงานต้องการจะเปลี่ยนงานต้องการจะย้ายสายงานค่ะหรือต้องการจะปรับปรุงงานจัดสถานที่ทำงานใหม่จัดออฟฟิศใหม่มีเกณฑ์ทำได้หมดเลยนะคะคุณอาจจะทำงานที่เดิมแต่จัดออฟฟิศใหม่หรือจัดโต๊ะทำงานใหม่นะคะทำได้แล้วมันจะดีด้วยมันจะเฮงด้วยหรือถ้าบางคนชาวมิถุนบอกว่า ย้ายสายงานเลยย้ายบริษัทเลยออกจากที่เก่าไปที่ใหม่เลยนะช่วงนี้ก็เหมาะนะคะแต่ต้องหาที่ใหม่ให้ให้ได้เป็นหลักเป็นแหล่งก่อนนะหาจังหวะหาโอกาสให้ดีนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ข้องเกี่ยวกับงานเบื้องหลังด้วยนะหรืออาจจะเป็นงานออนไลน์นะคะงานเบื้องหลังก็อย่างเช่นงานที่ต้องเอ่อให้คำปรึกษากับผู้อื่น หรืองานทนายความหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการทำบัญชีว่างานที่ต้องควบคุมประมาณนี้นะคะหรืองานออนไลน์ไปเลยก็ได้นะคะที่ไม่ได้ออกหน้าออกตานะเป็นการขายของออนไลน์หรือทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มต่างๆแบบนี้ก็มีส่วนที่ดีเกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะสำหรับด้านการเงินกันบ้างของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ข้องเกี่ยวกับมรดกนะหรือถ้าคุณยังไม่ได้รับมรดกอาจจะมีการคุยกับทางบ้านทางครอบครัวทางเครือญาตินะคะเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งที่แบ่งทางหรือแบ่งทรัพย์สินกันหรือว่าอาจจะมีการ เอ่อถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณก็อาจจะมีการคิดมีการวางแผนว่าจะให้ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของมรดกเข้ามาหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นการเข้าไปทำงานหรือเข้าไปทำหน้าที่อะไรบางอย่างแทนคนอื่นเป็นการรับมรดกคือภาระทางการงานแทนคนอื่นแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินค่ะได้ตกแต่งบ้านซ่อมแซมรถซ่อมแซมบ้านปรับปรุงตกแต่งต่อเติมรีโนเวทนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ทำมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับด้านนี้ด้วยนะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้ย้ายที่หลับที่นอนชั่วคราวคุณอาจจะได้ไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะแล้วไปไปนอนที่อื่นชั่วคราวหรือไม่เช่นนั้นคุณอาจจะมีเกณฑ์ไปค้างแรมบ้านญาติบ้านคุณพ่อคุณแม่บ้านของเอ่อทางญาติแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะมีเกณฑ์ได้ย้ายที่อื่นย้ายที่นอนชั่วคราวไปอยู่ที่อื่นนะคะแล้วในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณติดต่อกับญาติครอบครัวติดต่อกับญาติพี่น้องติดต่อกับเอ่อ เครือเครือข่ายเก่าๆของคุณนะคะถ้าไม่ใช่ญาติก็จะเป็น connection เก่าๆเครือข่ายเก่าแบบนี้ก็ได้นะการใช้จ่ายเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะจุกจิกนะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ใช้จ่ายไปกับบุตรบริวารค่ะใช้จ่ายไปกับการเดินทางการกินการอยู่การดื่มการเที่ยวใช้จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับคนในครอบครัวด้วยนะในช่วงนี้ใครที่มานัดแนะคุณเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่าไป อย่าไปยึดติดว่าเขาจะทำแบบนั้นนะคือเขาอาจจะมีการเลื่อนนัดเลื่อนสัญญาคุณเขาอาจจะไม่ได้ทำตามที่เขาพูดนะคะอย่าไปคาดหวังนะต้องหาแผนสำรองไว้ด้วยนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่จัดการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารการค้ำประกันอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะอาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาดหรือเสียผลประโยชน์เกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะในช่วงนี้มันจะมีอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายบางครั้งนอนไม่ค่อยหลับนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะคือเครียดเรื่องนั้นแล้วมันก็ยังค้างคากลับมาถึงบ้านก็ยังสลัดความเครียดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องระมัดระวังการเจ็บไข้ไม่สบายถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็เป็นคนในบ้านแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุการขับรถเฉี่ยวชนการเดินชนขอบโต๊ะขอบเก้าอี้อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอย่างมีดบาดหรือโดนไฟลวกน้ำร้อนลวกแบบนี้ด้วยนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะในช่วงนี้จะเจอคนที่ถูกใจจากการทำงานอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าคุณจะมีเสน่ห์มีออร่ามากนะคะเพราะฉะนั้นมันจะข้องเกี่ยวกับเรื่องของการงานเลยใครเป็นนักเรียนนักศึกษาก็จะข้องเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ยแหละค่ะคุณอาจจะมีการสอบหรือการอ่านหนังสือเตรียมสอบการติวต่างๆนานาเนี่ยมันจะเกิดออร่ามันจะเกิด ความน่ารักน่าเอ็นดูเกิดขึ้นในระหว่างที่คุณตั้งใจทำอะไรบางอย่างมันเป็นเสน่ห์ของชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นเองนะคะก็จะมีคนเข้ามาในเอาเอาเรื่องเรียนมาอ้างหรือเอาเรื่องงานมาอ้างที่จะเจอคุณแบบนี้ก็ได้นะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนสมัยเองก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ